นี่จะได้รู้จักรสว่าเป็นยังไงนะครับน้ำพริกอ่องพี่ตู่ รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวชิมให้ดูนะครับน่ากินหมูด้วยหมูหมู แหมมันใช้เวลาทำนานแต่มันก็คุ้มกับการได้ชิมนะครับอร่อยมาก ครับสวัสดีทุกคนครับพบพี่ตู่อีกแล้วกับรายการตู่มัชฟันนะครับวันนี้พี่ตู่อยู่เชียงใหม่แล้วก็มาถึงเชียงใหม่ก็นึกถึงเมนูหนึ่งของคนเชียงใหม่แล้วก็วันนี้เราจะเปิดคลิปประจำปีนี้ด้วยเมนู น้ำพริกอ่องนะครับใครสายน้ำพริกอ่องก็อย่าพลาดแล้วเรามาทำน้ำพริกอ่องสไตล์คนเหนือกันเลยนะ อ่ะเดี๋ยวมีอะไรบ้างลองเข้าไปดูนะครับใครสายสุขภาพก็อย่าพลาดนะคะใครอยากจะหุ่นงามงามแบบคนเชียงใหม่ก็มาลองทำน้ำพริกอ่องของพี่ตู่ดูนะครับว่าเมนูนี้มีอะไรที่เราจะต้องใส่บ้างนะครับมาดูวัตถุดิบแล้วก็ทำไปด้วยกันเลยนะครับกับเมนูน้ำพริกอ่องของคนเชียงใหม่ไปครับ เริ่มทำกันเอาพริกแห้งไปแช่น้ำมาก่อนนะะประมาณไม่เกินสองขีดพี่ตู่ใช้กะกะเอาจะใช้เม็ดใหญ่ก็ได้หรือเม็ดเล็กก็ได้ที่นี่ใช้แดนจินดา ถ้าเป็นแดนจินดาเม็ดเล็กก็เผ็ดสักหน่อยถ้าคนชอบเผ็ดก็ใช้แดนจินดา อันนี้เกลือ หนึ่งช้อนชาเพราะว่าเดี๋ยวจะโขลกกับพริกเนี่ยมันจะได้ไม่กระเด็น อันนี้รากผักชี พี่ตู่ใช้ หนึ่งช้อนโต๊ะอยากให้หอมก็รากผักชี กระเทียม ใช้เป็นกระเทียมไทย สามช้อนโต๊ะไม่ต้องแกะเปลือกแล้วเราก็จะโขลกไปด้วยกัน หอมแดงเอาไปหั่นซอยนะพี่ตู่ก็จะใช้สามช้อนโต๊ะกะกะเอาไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ อพอหอมถ้าชอบหอมแดงก็ใส่เยอะหลักๆของ น้ำพริก อ่องก็จะมีประมาณนี้ที่ขาดไม่ได้ของน้ำพริกอ่องก็คือไอเนี่ยถั่วเน่า ถั่วเน่าเนี่ยให้ไปย่างก่อนเวลาเราซื้อเขาก็จะย่างให้แล้วเราก็เอามาสักหนึ่งแผ่นพอนะอย่าใช้เยอะมันจะเหม็น มันจะหอมแค่หนึ่งแผ่นนั้นแหละต่อด้วยกะปิ หอม อของที่ไหนก็ได้ สักหนึ่งช้อนโต๊ะเอามาโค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  แล้วก็ ให้ละเอียดนะแล้วเดี๋ยวเราก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนเดี๋ยวเราก็ไปทำอย่างอื่นกันต่อเดี๋ยวเก็บไว้ไปผัด น้ำพริก กับน้ำมันอ่ะตักขึ้นมาก่อนนะเดี๋ยวไปที่ครัวกัน อ่ะพี่ตู่ทำน้ำพริกอ่องเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปที่กระทะทำกันต่อเลยนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ อร่อยต้องทำแบบนี้ เดี๋ยวเอาไปผัดกับน้ำมันใช้ไฟกลางก็พอนะครับไป อ่ะเริ่มจากน้ำมันพืชใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ กะกะเอาพอประมาณ เพราะต้องการเอา เครื่องแกงน้ำพริกอ่องที่เราโขลกไว้แล้วเนี่ย เอาผัด ให้มันมีกลิ่นหอมหอมกันนะผัดจนว่ากลิ่นมันจะขึ้นนะไม่ใช่ผัดกระจิกกระจิกแล้วก็เสร็จแล้วไม่ใช่นะครับ ผัดจนมันมีกลิ่นหอม อ่าเราพอผัดเสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมหั่นมะเขือเทศอันนี้หอมแล้ว เตรียมหั่นมะเขือเทศ วิธีหั่นมะเขือเทศจะใช้มะเขือเทศที่ ลูกโตๆหน่อยใครมีเม็ดเล็กก็ใช้ได้หมดแล้วก็หั่นสี่ถ้าเป็นเม็ดเล็กๆแล้วก็หั่นครึ่งอันนี้เม็ด มะเขือเทศลูกใหญ่หน่อยก็ จะหั่นสี่อย่างนี้ ก็ใช้ได้ไม่ต้องไปหั่น เล็กๆนะมันจะทำให้น้ำพริกอ่องเรามันเละไม่น่าทานเอาตามนี้แหละใช้มะเขือเทศสักไม่เกินสักหกขีดต่อที่พี่ทำเนี่ยสักถ้วยหนึ่งอ่ะกะตามถ้วยพี่นั่นแหละหรือจะมากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่ชอบมะเขือเทศอ่ะพอเสร็จแล้วเราก็จะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปผัดรวมกับ น้ำพริกที่เราผัดไว้เมื่อสักครู่อันนี้เสร็จแล้วไปเข้าครัวกันต่อ เอาละครับได้มะเขือเทศแล้ว อ่ะมาลงมือผัดกันอ่ะมะเขือเทศที่เราหั่นเรียบร้อยก็มาผัดกับ เครื่องแกงน้ำพริกอ่องที่เรา ผัดไว้หอมแล้ว ใส่น้ำเล็กน้อยอ่ะไม่ต้องใส่เยอะนะเราไม่ต้องการให้น้ำพริกอ่องเป็นแกงน้ำแกงน้ำพริกอ่องนะมันจะนัวนัว ต่อด้วย หมูสับมาหมูสับที่ตู่ใช้ประมาณสี่ขีดหรือใครจะใส่ครึ่งกิโลก็ได้ เอามาผัดให้มันนัวให้เข้ากันอันนี้ค่อยๆผัดไปนะขั้นตอนยุ่งยากก็อยู่แค่นี้แล้วก็อันนี้ พี่ตู่ใส่น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บได้หมดไม่มีก็น้ำตาลทรายต่อด้วยเกลือสัก หนึ่งช้อนชารวมแล้วเราใช้เกลือพี่ตู่ใช้เกลือประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำมะขามสักสามช้อนโต๊ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาผัดให้เข้ากัน อันนี้จะต้องใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งอันนี้จะใช้เวลาแต่ต้องใช้ไฟอ่อนๆหน่อยนะครับถึงไฟกลางๆอย่าเปิดไฟแรงไม่กินไม่ได้แน่นอนน้ำพริกอ่องคร่าวๆกับเมนูนี้ก็เสร็จแล้วนะเห็นไหมว่าสวยน่ารับประทานเดี๋ยวไปใส่จัดจาน ใส่ถ้วยแล้วเดี๋ยวเรา ไปทานด้วยกัน วันนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วเมนูนี้พี่ตู่จะไปชิมให้ดูนะครับ กับเมนูน้ำพริกอ่องของคนเชียงใหม่เจ้าเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วอ่ะ เป็นอันเสร็จสวยงามนะ ทำตามนี้ดูนะครับ รับรองว่าอร่อยก็ต้องทำแบบนี้แหละ เดี๋ยวไปชิมกัน
เอาละครับกับเมนูน้ำพริกอ่องของคนเชียงใหม่ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป ทานกัน เดี๋ยวพี่ตู่จะไปชิมให้ดูนะครับหน้าตาน่าทานอย่างนี้นะครับ อยู่ที่วันนี้พี่มีผักอะไรสำหรับเมนูน้ำพริกอ่องบ้างไป อ่ะเริ่มชิมกันแตงกวาเริ่มแตงกวาก่อนดีกว่า นี่จะได้รู้จักรสว่าเป็นยังไงนะครับ น้ำพริกอ่องพี่ตู่ กินชิม อืม นี่กินคนเชียงใหม่เขาจะกินกับแคบหมูเนี่ยนะ รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวชิมให้ดูนะครับน่ากินหมูด้วยหมูหมู แหมมันใช้เวลาทำนานแต่มันก็คุ้มกับการได้ชิมนะครับ อร่อยมาก อืม มีรสชาติหวาน เค็มเล็กๆ เปรี้ยวหน่อยๆ รสชาติกลมกล่อมนะครับ กับเมนูน้ำพริกอ่องของคนเชียงใหม่ อร่อยก็ต้องทำแบบนี้นะครับ อร่อยแล้วครับ บ๊ายบาย ฝากติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบายไปแล้ว